ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบตัดคะแนนพฤติกรรมนักเรียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่า ก็อย่างแรกก็คือเข้าสู่แอดมินเข้ามาก่อนนะครับ พอเข้าระบบเข้ามาแล้วครับ ก็จะเห็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นเมนูต่างๆครับ เยอะเลย มีเพิ่มคะแนน ตัดคะแนน ประวัติการตัดคะแนน รายชื่อนักเรียนนะครับ ค้นหานักเรียนนะครับ ค้นหานักเรียนเนี่ยก็ให้คนทั่วไปนะครับหรือนักเรียนหรือผู้ปกครองมาค้นหาได้นะครับ รายงานสรุปนะครับจัดการผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานก็จะมีครูแล้วก็มีแอดมินนะครับ ประเภทนะครับ ประเภทพฤติกรรมก็คือ เช่นทิ้งขยะไม่ลงถังโดนปรับ2คะแนนนะครับปลอมลายเซ็นครูโดนตัด50คะแนนอะไรเงี้ยครับ ก็คือประเภทพฤติกรรมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์นะครับ สามารถเปลี่ยน password ได้นะครับ เปลี่ยนข้อมูลได้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มนักเรียนนะครับ ก่อนที่เราจะเพิ่มนักเรียนนะเราต้องไปเพิ่มผู้ใช้งานก่อนครับ ก็คือต้องไปตั้งค่าครูก่อนครับว่าจะตั้งค่าครูก่อนนะครับ เพิ่มผู้ใช้งานครับ เพิ่มตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกบทบาทว่าเป็นครูหรือว่าเป็นแอดมินนะครับ ทั้งครูทั้งแอดมินสามารถตัดคะแนนหรือเพิ่มคะแนนพฤติกรรมได้นะครับ ต่อไปรายชื่อนักเรียนนะครับ เราก็สามารถเพิ่มนักเรียนผ่าน CSV ได้เลยครับ ตรง CSV ก็จะบอกครับว่าเราต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้างครับในการสร้าง CSV ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มนักเรียนใหม่เข้ามานะครับ ต่อมาครับสมมติว่าผมเข้า user ครูสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับเนี่ยสมมติว่าเป็น teacher 1แล้วกัน ก็ออกจากระบบก่อนครับ เข้า teacher 1ตอนนี้เราเข้าสู่ระบบ teacher 1เข้ามาแล้วครับ เห็นไหมครับ สมชัยใจดี ตรงนี้ครับ ก็จะเห็นว่าตรงเมนู teacher เนี่ยไม่สามารถเพิ่มจัดการผู้ใช้งานได้นะครับ คราวนี้เรามาเพิ่มคะแนนดีกว่านะครับสมมติว่ามาที่อานนท์ใจดีแล้วกันนะครับ ตรงนี้ครับคะแนนคือ0ยังไม่มีคะแนนครับ กดเพิ่มคะแนนเข้าไป เราสามารถค้นหาจากรหัสนักเรียนได้เลยนะครับ ตรงนี้เพื่อหานักเรียนคนที่เราจะตัดคะแนน หรือว่าเราจะเพิ่มคะแนนนะครับ อย่างเช่นอานนท์ใจดีแก้ก็คือ ST 001เห็นไหมก็ขึ้นมาเลยครับสมมติว่าคะแนนดีครับ ก็คือชนะคะแนนขันครับ ใส่หมายเหตุละเอียดให้เรียบร้อย ตรงนี้สามารถอัปโหลดรูปได้นะครับ ก็ทำการอัปโหลดรูปเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วกดบันทึกเพิ่มคะแนนครับ ก็จะเขียนขึ้นว่าอานนท์ใจดีเนี่ยได้20คะแนนนะครับ คราวนี้ไปที่รายชื่อนักเรียน ก็จะเห็นว่านนทนีเนี่ยมีคะแนน 20 คะแนนตรงนี้นะครับ คราวนี้เรามาที่เมนูเพิ่มคะแนนอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะเห็นข้างล่างจะมี log ครับ เก็บประวัติการเพิ่มคะแนน หรือว่าการหักคะแนนนะครับ จะเห็นว่านนทนีได้ 20 คะแนนครับ แล้วก็มีรูปภาพ นี่ผมอัพรูปภาพนี้เข้าไปนะครับ ประกอบการเพิ่มคะแนน ตอนนี้เราไปที่ค้นหานักเรียนครับ ก็คือให้คนทั่วไปค้นหาได้ อาจจะเป็นครูนักเรียนนะหรือผู้ปกครองนะครับ ก็สมมติว่าค้นหาจากรหัสนักเรียนไปครับก็ค้นหา นี่ครับจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สมมติว่าโดนตัดคะแนนนะครับโดนตัดคะแนนไป โดนตัดคะแนนเพราะว่ามาสายแล้วกันครับ แล้วก็สมมติว่าผมไปอัปโหลดรูปนะ บันทึกคะแนนตัดคะแนนลงไปเลย ก็จะเห็นว่าโดนตัดไป5คะแนนครับ คราวนี้ไปที่รายชื่อนักเรียน ก็จะเห็นว่าเหลือ15คะแนนนะครับ เพราะว่าโดนตัดไป5คะแนน อันนี้คือจำนวนบันทึกครับ ก็คือบันทึกไป2ครั้ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระบบตัดคะแนนพฤติกรรมนักเรียนนะครับ